สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับผมกับรายการติดเทรนด์ วันนี้อยู่กับผมก๊อตเกรียงไกรเช่นเคยครับสำหรับแฮชแท็กที่เราจะมาพูดถึงในวันนี้นะฮะนั่นก็คือแฮชแท็กห้าเดนนรกนั่นเองครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ถูกชาวโซเชียลวิพากษ์วิจารณ์กันหนักมากจริงๆนะครับสำหรับเรื่องนี้หลังจากชาวเน็ตแฉสี่วัยรุ่นรุมโทรมสาว ในพื้นที่สถานีตำรวจภูธรแม่วงจังหวัดนครสวรรค์โดยมีเพื่อนสาวเห็นเหตุการณ์แต่ไม่ช่วยอะไรพบคดีเกิดตั้งแต่เดือนเมษายนผ่านไปกว่าห้าเดือนคดียังไม่คืบหน้านอกจากนี้พบผู้เสียหายเข้าแจ้งความแต่ตำรวจโบยให้ผู้เสียหายหาคนร้ายเองซึ่งหลังจากที่ชาวโซเชียลนะครับผมได้แฉวีรกรรมของสี่เดนรกนี้นะครับผมทำให้มีการรีทวิตและพูดถึงกันหนักมากๆจนขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์และเรื่องราวนี้ก็ไม่เงียบต่อไปนะครับผม ซึ่งล่าสุดนะครับผมทางผู้ต้องหาเองเดินเข้ามอบตัวแล้วสามคนนะครับเมื่อวานนี้วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมนะครับผมผู้ต้องหาได้เข้ามามอบตัวสองคนคือนายโอมอายุ สิบสี่ ปีนายพีอายุ สิบห้า ปีทั้งสองคนเป็นเยาวชนนะครับผมส่วนนายเอกราชอายุ ยี่สิบหก ปีได้เข้ามามอบตัวเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานี้เองนะฮะซึ่งยังอยู่ในระหว่างสอบปากคำส่วนนายเขียวอายุ สิบเจ็ด ปีกำลังเดินทางมาจากจังหวัดเชียงใหม่ทั้งหมด สี่ คนได้ให้ความร่วมมือนะครับผมเข้ามามอบตัวกับเจ้าหน้าที่และให้การเป็นประโยชน์ในส่วนรายละเอียดอยู่ในสำนวนสอบสวนไม่สามารถเปิดเผยได้นะฮะวันนี้ก็จะขอศาลออกหมายจับนายเอกราชหรือป้ายเนื่องจากเป็นผู้ใหญ่แล้วคาดว่าพรุ่งนี้จะส่งนายเอกราชฝากขังได้ข้อหารุมโทรมคาดว่าน่าจะเสร็จสิ้นคดีโดยเร็วเนื่องจากคดีไม่มีความซับซ้อนใดๆเลยครับ ซึ่งอย่างไรก็ตามครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับท่านผู้ชมครับซึ่งไม่ว่าเรื่องราวนี้นะครับผมจะมีบทสรุปเป็นยังไงนะครับผมอย่างไรก็ตามก็อยากให้ตำรวจนะครับผมดำเนินคดีทางกฎหมายกันต่อไปเนาะครับผมก่อนจากกันวันนี้นะฮะทิ้งท้ายนะครับผมกับมาอัปเดตสถานการณ์บ้านเมืองณตอนนี้กันบ้างดีกว่าครับผมสถานการณ์โควิดณปัจจุบันนะฮะวันนี้วันที่ สามสิบ สิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผมมียอดผู้ติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้นถึง หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง คนรวมถึงมียอดผู้เสียชีวิตนะฮะมากกว่า สองร้อยห้าสิบหก คนกันเลยทีเดียวซึ่งต้องยอมรับนะครับผมว่าเป็นยอดที่สูงมากๆเลยอย่างไรก็ตามครับผมฝากความห่วงใยไปถึงแฟนๆชาวทีวีพูลและรายการติดเทรนด์ด้วยนะฮะออกไปไหนมาไหนก็เว้นระยะห่างกินร้อนช้อนกลางล้างมือรวมถึงสวมแมสพกเจลแอลกอฮอล์ด้วยนะฮะด้วยความปรารถนาดีจากทีวีพูลครับและ อี พี หน้าแฟนๆอยากให้เรานำเทรนด์ทวิตไหนมาฝากนะครับผมก็สามารถกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ